TawanReview สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ บทนี้นะครับจะเป็นบทการ landing หรือการนำเครื่องบินลงจอดกับพื้นทำยังไงให้เสียหายน้อยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนาน มาดูกันครับว่าทำยังไง วิธีการลงจอดนะครับ เราจะเลือกความสูงที่พอเหมาะก่อนนะครับ สมมติว่าเราบินระดับที่สูง เราลดเพดานบินลงมาเนี่ยอยู่ระดับประมาณสัก สมมติว่าเราคิดว่าประมาณสัก3เมตรถึง5เมตรนะครับ แล้วเราทำการตัดคันเร่ง สมมติเราเร่งคันเร่งอยู่นะครับ เราก็บินวนของเราไป แต่พอได้ทิศทางที่เราจะลงแล้วเนี่ย เราจะไม่เลี้ยวแล้วนะครับ สมมติว่าเราจะลงโดยการเข้ามาหาตัวนะครับ เราเร่งคันเร่งอยู่เนี่ย เราจะใช้วิธีตัดคันเร่งเลยนะครับพอตัดเนี่ยดูอาการเครื่องบินจะบินไหลไหลไหลลงมาอย่างนี้ เราจะประคองโดยการใช้ตัว elevator ตัวนี้นะครับ up down เนี่ยตัวนี้ นะครับ ในการดึงเพื่อเชิดหัวเครื่องบินเล็ก ๆ ให้ลอยมาแบบนี้นะครับท่าทางก็จะเป็นแนวนี้ พอจะถึงพื้นเนี่ยเราจะดึงเยอะหน่อยเครื่องบินก็จะกระตุกหัวขึ้น แล้วก็ หมดแรงลงอยู่กับพื้นอ่ะมาดูกันครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เราเลี้ยวมานะครับ เราจะลงจอดเราตัดคันเร่งแล้วนะครับ ตัดคันเร่ง ประคอง elevator ลงแบบนี้ ก็จะเป็นการบินลงที่นุ่มนวลนะครับ จะไม่แรงแล้วก็ไม่กระแทกกระทานเครื่องบินก็จะไม่เสียหาย มาดูกันอีกครั้งนะครับ เร่งขึ้นไปนะครับ เลี้ยว หันหน้าเขามาหาเรานะครับ พอได้ตัดคันเร่งนี่แล้วประคอง elevator นะครับ ลง ทีนี้เราจะลงจากขวามาซ้ายนะครับ ลองดูครับ ตัดคันเร่งนะครับ ประคอง elevator ลง Elevator นะครับตัวนี้นะครับ เราจะดึงมากหรือน้อยเนี่ยดูอาการของเครื่องบินนะครับ ดึงแล้วเนี่ย เครื่องบินเนี่ยเวลาล่อนลงเนี่ยควรจะเป็นอาการแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ เชิดหัวนิดๆแต่ว่าจะไม่ทิ่มลงแบบนี้ ก็จะให้เขาลอยเชิดมาเบาๆ พอดึง elevator เยอะขึ้น ตอนจะจบก็จะลงแบบนี้ แล้วเวลาแรงหมดก็จะลงแบบพอดีนะครับ เดี๋ยวจะลงจากซ้ายมาขวาให้ดูครับ ตัดคันเร่งดึง elevator เลี้ยงไว้เนี่ยครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เครื่องบินก็ไม่เสียหาย ลองฝึกดูนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ นะครับ จะลองพลิกลงให้ดูนะครับ สมมติว่าบินแล้วหลง อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ออกแบบให้มันอดทนเป็นพิเศษสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ฝึกบิน ตกมีแน่นอนแต่ตกแล้วซ่อมได้ยังพอกลับมาเล่นได้นะครับก็ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับทาง Facebook Page TawanReview และก็ Line ID จะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านใต้